ข่าว ไว้กระทุ้งรัฐบาล
แล้วอาจารย์เห็นเหมือนกันไหม
ส่วนส่วนส่วนเรื่องความสมบูรณ์เนี่ย ผมขอยกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือ
ครับ
ผมได้มาบวชตั้งสามสิบกว่าพรรษานะ บางทีเวลาพระท่านสอนนะพระผู้ใหญ่ มักจะพูดจากคนธรรมดาพุ่งไปอรหันต์เลย
อ๋อ
แต่ว่าพอดูในพระไตรปิฎกจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านซอยไว้ว่าสมบูรณ์ขั้นที่หนึ่งสมบูรณ์ขั้นที่สองสมบูรณ์ขั้นที่สามสมบูรณ์ขั้นที่ตรงกับที่คุณน้อยพูดเลยหรือไม่ได้ทางโลกเนี่ยเขาก็มีจบอนุบาล
อืม อืม อ๋อ
จบประถมจบมัธยมซึ่งทุกขั้นตอนจบหมด
อืม
แต่แต่คนเหมือนกับบางทีก็เอาไอ้ตัวข้างบนเนี่ยมากดทับ
อืม
เอามาข่มเอามาคุย อะไรนะคุยเพ้อเพ้อคุย ฟุ้งโอ้อวดอะไรเงี้ย ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็เอาแค่ว่าโอ้ยผมถือศีลห้าได้ผมก็เก่งมากแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ อืม
ส่วนถ้าสมมติว่าคุณจะถือศีลแปดศีลสิบได้ มันก็เป็นอีกระดับหนึ่งของคุณซึ่ง ตรงเนี้ยเรามาถึงจุดสมดุลว่าโลกมันมีหลายมิติที่เขาเรียก
ครับ ใช่ใช่โลกสามมิติ
ใช่ไหมครับ ว่าโลกมันสามมิติเนี่ยบางทีเราคงจะไม่เอาใครมากดทับตัวเราและเราก็จะไม่เอาตัวเราไปกดทับใคร มันจะอยู่ตรงที่ว่า อ๋อคุณทำได้ขนาดนั้นแล้วก็ลงไปในรายละเอียดของเขาส่วนตัวผมเองผมก็พอใจว่าโอ้ชาตินี้เนี่ยอย่างน้อยผมได้ศีลห้าละอบายมุขอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
แนะนำนะครับอีกแนะนำนะครับอีกหัวโขนหนึ่งนะครับก็คือท่านเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มโสดาโพธิสัตว์นะครับโสดาบันที่ ถือศีลห้าไล่ยมุกนะครับแล้วท่านก็มีสมาชิกอยู่ในกลุ่มมากมายท่านอาจารย์เดิมแท้ เป็นอีกหัวโขนหนึ่ง เขา search ก็ไปได้
Search search ได้ใช่ไหม
นอกจากแพทย์ทางเลือกแล้ว
นะ
Search เข้าไปได้
Google ขึ้นเลยครับ
โส
โสดาโพธิสัตว์ โสดาก็ก็คือเหมือนกับที่ที่พูดว่าคนไทยบางทีทำได้แค่หนึ่งนะแต่ไปพูดซะโอ้โหสูงเลยนะ จนจนเราลืมตัวเราเองไป
คือคุยแต่ความรู้
คือแต่ความรู้ทฤษฎีปริยัติอะไรเงี้ย
แต่ความจริงได้แค่ไหน
แต่แค่ปฏิบัติเนี่ยแค่บอกว่าเอ้ยเราออกไปช่วยเหลือคนอื่นกันไหมเราไปเสียสละกันเท่าไหร่ไหมบอกโอ้ยผมยังทำอะไรไม่ได้เลยเอ่ออะไรนะพึงตั้งตนไว้ในคุณอันสมควรก่อนถ้าไปช่วยเหลือผู้อื่นภายหลังอ้าง
ก็คือฉันไม่ไปช่วยว่างั้น
ไม่ไปช่วย